ต่อไปนั่งให้สบายสบายวางข้าวางทางให้สบายแล้วมือขาฟ้าทับขาซ้ายมือฟ้าทับมือซ้ายทางกายสบายเมือม่อกายจะสบายแล้วนี่ก็ลรัวางรวมใจของเราในน้อม่อไปัภายในนี่แล้วลงมือทำท่านฟังแต่ก่อนท่าน ทำไปพร้อมอันนี้เราไม่ฟังแต่จะยินได้ฟังจำว่าอันนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นแล้วนนสำคัญเราเข้าใจสำคัญเราได้เราพูดแล้วเราพูดได้แล้วว่าเราได้เราดูตัวจรนงดิเราอยากคนุทุกข์เราอยากได้ความสุขความสบายเราอยากคนุทุกข์ ผู้ที่ไม่เคยทำผู้ที่เคยทำแล้วก็น,นึกทำภาวนาของตอนผู้ไม่เคยก็ให้นึกว่าคุณทั้งหมดรวมแล้วคุณพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจพระธรรมอยู่ที่ใจพระญยสงอยู่ที่ใจให้เชื่อมั่นลงแล้วก็ให้นึกคำบริกรมภาวนาว่าพุทโธเ,เลือกติเรทโม สังโฆในใจของเราพุทธโธธรรมโมสังโฆสามคนแล้วให้รวมมาแต่พุทธโธพุทธโธคำเดียวรับตางับตาพระลี้นก็ะมิกรกกระดิกให้ลึกเข้าในใจลึกระลึกเพื่อให้ได้เราจะรู้เวลานี้นะัวเรา อยู่ในสั้นใดในพบมันใดพบมันมีสามเส้นกามาภพรูปภพภพอารูปภพะพดูสิมันเป็นอย่างไรเจนเลยว่ากามาภพร biography. ูปภพภพอารูปภพะพนี่นที่อยู่ของโลกทั้งสามกามัโลกรูปภะโลกอรูปะโลกภพเนี่ย เป็นพบที่อยู่ของเราอันนี้ในกามาภพนี้เนคโดไอเท่นโดที่อยู่ของเราเมื่อจิตของเราตั้งอยู่ที่รู้ตรงไหนแล้วเราจะรู้จักกับพบของเราเมื่อจิตของเราตั้งล,ลึกพุทธโธความรู้สึกอยู่ตรงไหนแล้วตั้งสติไว้ตรงนั้น อย่าส่งไปข้างหน้ามาข้างหลังข้างซ้าย้างขวาข้างบนข้างล่างตั้งสฉพาะทำกลางอันที่รูอ้อยู่นั่นเนี่ยเจ็ข้างเรามันดีแลือไม่ดีรู้จักตรงนี้มันไม่ดีก็รู้จักตรงนี้ว่นนี้ก็รูปเปียบแล้วเหมือนกันในช้างก็าต่างเขานี่ก็เราทำสมาธิ สม,มาธิคือจิตตั้งมัน่นสร้างก็ตั้งเขากันไดก็าตั้งแล้วก็ก็มองดูข้างหน้าข้างหลังเอาระดับจับดูมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงมันเอียงเองียงในทางไหน,นเขารู้จักไปเอียงเองียงเขาก็หักขึ้นมาหักแล้วเขาก็ตั้งเขาก็เล่นดู จนมันเที่ยงต้องเอาฟังว่าให้มันแน่นี่เลยีธีปูตังเราประเด็นนี้ก็ตัง้งท่านเป็นของเที่ยงวิญญาณของเรามันในเที่ยงอะไนี้ยังมันเที่ยงไม่ใช่จะเป็น,นผลิ่านได้เดิงมาเตะงานไอ้มันเที่ยงมันนองออกไปทางไหนมันเข้าทางไหน นี่เอาค้องตรงไหนคาตรงไหนให้เพึ่งรู้เพิ่งเห็นไม่ใช่ทื่นั่งรับตาเฉยๆอย่างนั้นดูจิตของเรานี่มันหลงอะไรมันคล้องอะไรมันคาอะไรนี่ให้รู้จักนี่จิตของเราท่องเที่ยวอยู่ในกามภพ กามาพพนี้มันแบ่งเป็นสองในคือจิตอยู่ในรูปในเสียงในกลิน่นในรสสัมผัสอารมณ์ทั้งหลายต่างๆนี่จิตของเราห้องเที่ยวอยู่นี่ดูแทะใ,ในกามาพพนี้แบ่งเป็นสองในนะ,ะแบ่งเป็นอาบายภยูมินึ่งแบ่งเป็นสักกามาวาจรนอันหนึ่งดูแทะ มันเป็นนบายภูมิยังไงเคยจิตของเรามาันเสาหมองจิตไม่ผ่องใสจิตพุ่นวายจิตเดือดร้อนจิตทะเยอทยานจิตดินน้นรนจิตระวนกลว,วายทุกงากนะน,นั่งอยู่เดี๋ยนี้ล่ะลมาตังคําำหนึ่งถึงอดีตนาคตอ่าดูนั่งปัจจุบันเดี๋ยวนี้ นี่ละเมื่อจิตเป็นอย่างนั้นละวมันไปอบายภูมิทั้งสี่ทากันนะพิจรารณาอันนี้เมื่อจิตฟังเอาแบ่งไปสักกามาจรสวรรค์เป็นยังไงที่เราผ่องใสมันดิน้นไม่ดินน้นรนไม่กระวนกระวายมีความสุขความสบายออกสบายใจ ิตนั่นไม่ได้วุ่นวายสบายเนี่ยดูเอาเท่อันนี้เมื่อดับขันไปก็ไปสวรรค์รู้จักสวรรค์ก็คือความสุขความสบายอะไรสุขสบายดวงใจเราสุขดวงใจเราสบายฟังดูที่ยางว่าให้ฟังเรื่องมันเป็นอย่างนี้อันนี้จิตพ้นจากเออ ตามาพบคือจิตนั้นมันไม่ได้ไปจดเราในรูปในเสียงในกลิ่นในรสไทยในนอภายนอกมันเห็นแต่ภายในพอมาเหลือแต่รูปเห็นแต่สังคารร่างกายเรานี้เบิองบนเบื้อง,งล่างด้านกว้างสถานกลางมีแต่เดืกกายของเรานี่มีตนนัวนี้ที่เจรินาสิ่งเ่านี้ย่อ มีอาจาเปรีย่ยนโตมีนังหุ้มอยู่เป็นที่สระโครนาปการาสาสุจินโนสินเล่าน,นี้มันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอทิมิสมิ้นกายเยในกายนี้ท่านไม่ได้บอกว่ากายโนนกายนี้แปลว่ากายของเรานี่แหละไม่ใช่กายอื่นคืออะไรเล่าสักตัวอย่างเห็น จเกสาคือผมเนี่ยเต็มไปอย่างนี้ของไม่สะอาดโลมาคือขนนักขาคือเล็บนันตาคือฟันตะโจคือหนังเนี่ยมังสังคือเนื้อเนี่ยอันนี้เต็มไปอย่างนี้สิ่งเหล่านี้ล่ะไอพิเจนลาเห็นอยู่เดี๋ยวเวลานี้อ่ะเป็นยังไงสิ่งนี้เป็นของสะอาดหรือเป็นของไม่สะอาด นี่เราทั้งหลายมาเหนาน็นอันนี้ท่านจปงนใสอนมูลกรรมาฐานแล้วว่าพระอยู่ปาแล้วว่าพระกรรมาฐานสมมติว่าตมาภามานี้ว่าพระกรรมาฐานแท้จริงมันเป็นกรรมาฐานมันทังนั้นอุปชยัยะมันปวดเรียนมันประชาเป็นสามเณรแล้วก็สอนมูลกรรมาฐาน ท่าอยู่ตามบ้านปัดบกว่าไม่เป็นพระกรรมฐานยาโยมผู้หญิงผู้ชายว่าเราไม่เป็นกรรมฐานเป็นแล้วไม่เป็นกระดูที่ท่านสอนในกรรมฐานเกษาคือผมนั่นน่ะผมอยู่ที่ไหนล่ะดูที่อันนี้ละมูล,ลกรรมฐานเป็นมูลหนึ่งสักทั้งหลายลงในโลกนี้เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้มาหลงผมนี่แหละ อันนี่ละทิเจนาที่ผมของเรามันเป็นของสวยหรือเป็นของงามหรือเป็นของสะอาดหรือเป็นของน่าเกลียดใหเ้ปเพิ่งลู้เพิ่งเห็นได้เห็นว่ามันสวยแล้ว้าผมของเราหลุดใส่ข้าวหรือใส่อาหารเราก็รับทานไม่ได้เมื่อรับทานไม่ได้มันเป็นยังไงแล้วรวมแล้วก็เป็นของเกลียด นม่ดูที่นะลมาคือขนตามสรารพานหนะ้ากายของเราดูที่มีที่เจรนาเนี่ยนักขาคือเล็บดูที่เล็บอยู่ปลายมือปลายเท้าของเรานี่ทันดันตาคือฟันทันในตาของเราซึ่งเรานี้ล่ะตาจคือหนังหนังหมอยู่เนี่ย เป็ที่สุดรอบเอาหนังนี้ออกมูรณะไปยังไงหรือหนังคนอยในจานข้าเราจะรับแต่ไม้เมื่อรับไม่ได้เราจะว่ามันสวยมันงามยังไงมันเป็นคนยังไงนี่จำแนกแก่ออย่างนี้จึงเราพักคราวเป็นผู้จำแนกแก่คำเมื่อเราพิจารณาน,านี้จิตของเรา,าจะระนิพิทาความเบื่อหน่าย ในรูปในเสียงกลิ่นรสทั้งหลายทั้งหมดนี่เราเห็นอย่างนี้ให้แค่นพิจารณานี้เราจึงเป็นธรรมจึงผู้รู้ธรรมเห็นธรรม้าแล้วแม่จำแนแกแจกอาแล้วามาเลยว่าถือว่าเราเป็นคนชวยคนงามคนดีอก็เลยหลงอยู่ที่นี่เลยเกิดทิฏฐิเกิดมันนะเกิดกิเลสเกิดตัณหา เกิดลากะเกิดโลภะเกิดโทสะเกิดโมหะเกิดอวิชชาปัญหา,าปัญคาขรรคชาติขึ้นมาเมื่อเราพิจารณาเห็นไปอย่างไีแล้วมันไม่มีทิฏฐีมันไม่มีมานะอาหารการมามังจะถือได้ยังไงแล้วหนังคนใครจะเอาแล้วเถือหนังมอก็หมดไปไงหลอกนอกหลอกหนังมันหมดไปไงคนเรา น่าดูไหมนี่ละให้พาคัาพิจารณานี่ยังมาเห็นเป็นธรรมเมื่อเอาหนังเอาแล้วเอาเนื้อดูเอาเนื้อ,อ,ด,อ,อ,อดูแล้วเอากระดูกก็ดูนะเอาไว้ทั้งหมดหอกดูใส่น้อยใส่ใหญ่สับไตออกมาดูไปไงมันเป็นคนเป็นยังไงทำไมเราจึงไปหลงเออนี่อ่พิจนา,นามเห็นนี่ละ่ะ มันจะละสัก,กายทิพยเนี่ยมันจงละวิจิกิสาความสงสัยจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มันเลยไม่มีสีลพักความลูกคำมันก็ไม่ลูกคำอ๋อจริงอย่างนี้เมื่อเห็นเป็นจังนี้แล้วจิตนั้นก็วางพอจิตวางแล้วมันก็ถึงอรูปถึงอรูปประพบ นิดมันกว็ว่างนี่ถึงรูปประกอบนี่ในครบทั้งสามนี่ละจะได้นำมาสี่แจงให้พากันเข้าใจต่อไปนี่ละนั่งตั้งดูสมาธิของเราอธิบายฟังแล้วมันหลงอะไรถ้ามันหลงรูปก็ยอบรูปกว่านี้หลงรูปเสียงกินรสนี่มันคล้องตรงไหนแก้ตรงนั้นเด่นนี่ใช่ไละ สมถาะากรรมาฐานนี่พัฒนากรรมาฐานใมรู้จักกรรมที่ทำฐานะที่ตั้งเวลานี้เราตั้งฐานอะไรกรรมมันใดอย,ยูไปยึดตนใดอยู่นี่เราต้องแเ่นดูตรงนี้มันโลจิตของเราคล้องอะไรมันหลงอะไรเรารู้จักเมื่อเราจิตสงบ ได้แล้วมันเล่งแล้วมันก็รู้จักสีคข้องมันรู้จักสีขาวนะเมื่อรู้จักแล้วก็ตัดนี่มันจะได้เป็นมีพัชนาเกิดขึ้นวิจัยชนาญานความรู้แจ้งเห็นจริงกจะตัดอนีน่ย